ของหนูทำใหม่ๆเลย ใช่ อร่อยนะ
มาได้นะคะร้านนี้เลย
อ่าช่วยกันใส่แมสด้วยครับอ่า
ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับให้ลูก
อ่าครับ ดีนะครับ
นายกเสรินมานะครับ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดสวัสดีครับสวัสดีครับนายกเสรินมานะ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับใครนะ เป็นกำลังใจให้นะครับแม่ค้าแม่ขาย
ได้ค่ะ ได้
สวัสดีครับทำไมร้านค้าเยอะจังครับตรงนี้ เฮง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 มาตรการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายกเสรินมานะครับ
ครับ
ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
ครับผมได้ครับผมได้ครับผม
ค้าขายเฮงๆนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับนายกเสรินมานะครับขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเว้นระยะห่างแล้วก็ดูสุขอนามัยด้วยนะครับแอลกอฮอล์อะไรอย่าให้เป็นคลัสเตอร์ ช่วยๆกันครับ นายกเสรีมานะครับสวัสดีครับ
หมดย่าง หมดพอดี
ได้ครับร้อยห้าสิบ
โอ้ แดดเดียวเหรอครับเนี่ย
แดดเดียวร้อนๆเลยค่ะพี่ขาไข่ไข่หมู
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมโอ้ แดดเดียวเหรอครับเนี่ย
แดดเดียวร้อนๆเลยค่ะพี่ขาไข่ไข่หมู
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
อยากได้นะคะร้อนเลยค่ะ เรียกให้น้อง ค่ะถึงว่าพอดีนะคะ
เฮ้ยสองสองขวด
รับต่อได้ไหมคะ ขอบพระคุณนะคะ
ตอนไทยนะพอได้นะ ขอลูกเค็ม ทองห้าสิบบาทนะคะจะไป
Successfully.
สดแน่นอนครับไม่สดเอามาเปลี่ยนได้เลย
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ได้ตลาดใหม่มา ก็คือมาตั้งที่นี่ก็การค้าขายก็เริ่มดีขึ้น มียอดขึ้นเรื่อยๆ ก็ลูกค้าก็เริ่มรู้จักตลาดที่นี่มากขึ้น ก็เรื่องเศรษฐกิจอะค่ะ
อืม
การค้าขายจะได้คล่องขึ้น ก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ว่ามีตลาดนัดอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบปลดล็อกให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาในการค้าขายค่ะ อยากให้ยืดหยุ่นมากกว่านี้
หมูย่างไส้ย่างจ้า
ครับได้ทุกวันพี่ครับผม
เออดีขึ้นมากเลยค่ะ จากยอดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
อือฮึ
ก็คือคนเดินเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยอะค่ะ
อืม
ยอดขายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ คือไม่มีรายได้เข้ามาเลยอะค่ะ คือจะทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ซื้อของก็ยาก คนก็ไม่กล้าเดิน รายได้เราก็ลดลงไปอะค่ะ
ครับผม
มีเออเขาเรียกว่าอะไร เออมีสามารถซื้อได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนว่ามีมีศักยภาพในการซื้อเยอะ แล้วก็ลูกค้าเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก่อนปิดดีพี่ พอปิดปุ๊บเงียบเลย
อืม
แล้วโบก็อาจจะหลายอย่างทุกคนเริ่มแบบว่างงานเยอะก็หามาทำมาขายเยอะขึ้น
อืม
ก็น่าจะลดลงครับ
ครับ
ปกติเป็นนักดนตรีพี่
อืม
ไม่มีงานเลยก็มาทำอาชีพเนี้ย พอทำปุ๊บก็โดนล็อกดาวน์อีก ก็ลำบากครับ ใช่ครับ ตอนนี้กระแสมันเยอะพี่ กระท่อมก็มาอีก
อืม
กัญชากำลังมา โดนล็อกดาวน์ไปก่อน กระท่อมมาโผล่ตอนนี้ กระท่อมก็จะมาก่อน อะไรแบบเนี้ยครับ พอประเทศไทยพี่อะไรขึ้นมาก็เห่อขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยๆหายไป ถ้าไม่มีอะไรที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
โปรโมทที่กำลังมาครับ เดี๋ยวก็จะเยอะเลย มีหลายรสครับ มีหลายรสเลย อย่างเงี้ยครับ หลายรส เยอะมากๆพี่
แล้วกัญชาล่ะฮะ
กัญชาก็อยู่นี่เลยครับ กัญชาก็หลายรสพี่ อย่างเงี้ยครับ กัญชา นะครับ กัญชามีหลายรส มียันสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้เลยพี่ เหมือนที่อยู่ในป้ายข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวนัดไปเขากล้องที่ไทยให้พรีเซนเตอร์กัญชานะ เออนะต้องพรีเซนเตอร์กัญชา
ร้อนเลยจ้า แยกให้น้อง ค่ะถึงว่าพอดีนะคะ